เนี่ย ดูน้ำป่ามันไหลลงมาเนี่ยน่ะ ดูมันเซาะ นี่บนปุ้นก็เป๋นอีกแถบนึ่งของหมู่บ้านเน่อ บนปุ้นน่ะ ถ้าบนปุ้นแต๊ก็เป๋นนั่น ต้งนาเน่อ แล้วเป๋นบริษัทหยังฮู้อยู่ก๋างนาน่ะ ก๋างต้งปุ้นน่ะ แล้วนี่มันเป๋นไหล่เขาอะ ดูมันเซาะลงมา น้ำเซาะลงมาดู หินน่ะ เป๋นก๋ำแพงเมืองเก่าก็ว่าหยังฮู้มันน่ะ ดู ทะลุมานี่แล้วน่ะ อุ้ย แมงหยังฮู้ขบเจ็บไปเจ็บเงา เนี่ย ทะลุลงมาถนนแล้วน่ะ ดู เปิงก่ะ บ่หื้อมันท่วมหมู่บ้านได้จะใดน่ะ ผ่อดูมันลงไปน่ะ แล้วมันลงไปปุ้นน่ะ ดูน่ะ ผ่อดู หันปุ้นน่ะ ปุ้นน่ะ น้ำนองอยู่ ปุ้นน่ะ น้ำยังเอ่ออยู่เลยอะ น่ะ ปุ้นน่ะ น้ำท่วมหมู่บ้านวันนั้นน่ะ เออ เขาบ่ไปกั๋นละ เขากลับมาแล้วนั่นน่ะ เปิ้นเขียนป้ายไว้อะว่าอันตรายถึงชีวิต ระวังต้นไม้ตวยน่ะ ต้นไม้ถล่มอะ ดูอะ เนี่ย น้ำป่าไหลหลากอะนะ บ่ใจ้มีก้าบ้านเฮาเด้อ เยอรมันก็ท่วมเน่อ หมู่บ้านข้าเจ้านี่ท่วมเน่อ เมื่อ 2-3 ติ๊ดก่อนนี่นะ ห้องใต้ดินมีเหลือเน่อ เนี่ย นี่ไหล่เขานะ มันยังท่วมขนาดเนี่ย มันยังทะลุขนาดเนี่ย ดูต้นไม้อะ โอ้โห หมู่นั้นไปตะกี้ตัดสินใจ๋บ่ไปแล้ว กลับมากั๋นแล้วนะ เออ ดูเจ้า น้ำป่าไหลหลากเจ้า น้ำป่าไหลหลาก คือร่องรอยมันดู มันเข้าในอันดงหญ้าเขาน่ะ ปอเหลืองนะเนี่ย ปอเหลืองนะ ไป เดินเข้าบ้านละ ฮ้อน ฮ้อนขนาดเลย